เจมบอกไม่ให้ผมกลับเหรอ
ปวดท้องใช่ปะ ท้องใช่ปะไปเถอะบ้ากลับบ้านนะ กลับบ้านยังกลับบ้านยัง
บ้า
จริง
อะไรอ่ะ สัญลักษณ์อ๋อรัก หมายความว่าอะไรสัญลักษณ์
เข้าใจคำว่าโอเค ให้ถ่ายเดี๋ยวจะถ่ายให้ใจเย็นๆ
อ่านแล้วดีมีสาระ
เคว่าเค กลับบ้านกลับบ้าน ดีว่า
เคยอ่านแล้วเหรอ แต่ลองดู
เข้าไปเลยก็ได้ค่ะ เข้าไปเลยก็ได้ค่ะ โอเคค่ะเจมส์แวดมาละ
เจมส์เจมส์ เจมส์ยิ้มหวานคุณ
หนึ่งสองสาม
เร็วนะคะ
อ่ะ
ไปข้างล่างเหรอ
มีเปล่า
มาแล้ว
ตัวนะคะเออมา
มาแล้วมาแล้ว อ่ะที่อ่านเนี่ยได้เนี่ยไม่ได้
ปักไหม
อาจจะเข้าไปก็เข้าไป จะเข้าได้ยังไงคนยืนเต็มอยู่ข้างในเรา
เห็นไหม
แค่เจ็บ
เห็นไหมเหมือนเลยอ่ะ
เจมส์ยิ้มหวานที่
เออ
เจมส์ยิ้มหน่อยเดี๋ยว
ใช่ไหมใช่
เอาไงใส่ถุงใส่ถุง
ไม่ใช่ ขอด้วยสิ
อุ้ย
โอ้ลูกไม่ได้
คิดถึงนะไม่เจอสองวัน
รักที่สุด
ไม่เจออาทิตย์หนึ่งอ่ะคิดถึงไหม
โอ้โห
จำไม่ได้ละ
ของพี่อ่ะไม่เจอ
สองวัน
ของพี่ไม่เจอกี่วัน
ไปไป
ไม่ใช่แล้วมั่ว